กูบอกเลยว่าการบินห้า stack ไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> What the เฮ้ย มาดิมึงแอคที่อะไร อ่าเราไม่จำเป็นต้องบินนะครับจังหวะนี้ไม่จำเป็นต้องบินเพราะเรารู้ว่าเขาตายแน่นอนนะครับน้องๆลิงตัวนี้เข้าสุดระวัง เก็บมาแล้วเหรอนี่อย่าบินครับไร้สาระมันไม่ตายแล้วก็ไม่ต้องบินครับถอยมาอ่าเห็นไหมผมคำนวณมาโคตรดีอะสไลด์ไปครับเก็บไว้หนีดีกว่าครับท่านี้ผมจะฆ่าลิงให้เด็กดูได้เวลาเฉิดฉายปั๊บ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 บินออกก่อนครับอันตรายอันตรายมันแอบมันแอบเฮ้ยมันเป็นว่ะลิงกอเลียสแน่เลยว่ะใจเย็นนะเว้ยเอาเฮียอะไรสักอย่างดิเฮ้ย กูต้องบินแล้วใช่ไหมมันถึงเวลาแล้วใช่ไหมลิงไปนู่นเลยเฮีย ใครพิมพ์วอแอเท่ากับหำเล็กไอ้แม่ สาธุ ด้วยบุญญาธิการบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาการบวชเรียนเป็นเวลาหกวันกะจะบวชเจ็ดวันแต่บวชไม่ครบบวชหกวันตะบะแตกออกมา ข้าพเจ้าขอให้ใครที่พิมพ์วอแอะใน stream นี้ขอให้กระจูเล็กลงเถิดสาธุ ผมก็บินไม่เป็นนะครับแต่ผมอยากเล่นเฉยๆไม่มีอะไรหรอกเพราะเกมแรกยังไงกูก็แพ้อยู่แล้วเล่นแม่งไปเถอะดู step ผมก่อนครับเฮ้ยการตีครั้งที่สามนะครับจะทำให้ Zata ตีเป็น damage แบบจุกกระดุยนะครับหนึ่ง นะ skill ไม่จำเป็นต้องโดนครับผมขู่ไว้ก่อน นี่แรงไหมน่าจะ up สองนำนะใครตายเป็นที่อะไรตายอ๋อน้องอลิสอ๋อน้องอลิสแล้วชื่ออลิสด้วยอ่าขอบคุณครับตายแรกเลยนะถ้าสไลด์แบบไม่มีเป้าหมายก็จะ cooldown เร็วนี่เป็นไงกูศึกษามาแล้วนะ เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ เปิดเปิดพุ่มให้หน่อย What the เฮ้ยมาดิมึงแอคที่อะไรฮะมาดิออกไปออกไปเอาเป็นไงเอามันไงขาป้อมเหรอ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 อะไรเกินไปหรือเปล่าลิงจะตายนะลิงจะตายนะอ่ะลิงจะตายมามาอลิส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 มาขอบคุณนะครับสถาพรขอบคุณธนกิจด้วย มันอยู่ในนั้นน่ะมันอยู่ในนั้นเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยมันจะตายมันจะตาย โอเคโอเคพอก่อนพอก่อน เปิดมาเกมแรกก็ Zata เลยระวังลิงเกิดนะตอนนี้เรากล้าเล่นนิดนึงเราไม่มีแท้งนะ โอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน ผมไม่ได้ผมตั้งใจไม่บินขึ้นนะครับเพราะผมรู้ว่ายังไงลิงก็ตายเราก็จะได้ไม่เสียเวลาในการบินเดี๋ยวเราจะโดนล้วงนะครับเราก็เลยบินให้มันตกไปเพื่อเล่นต่อในจังหวะต่อไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องบินทุกครั้งครับถ้าเรามั่นใจว่าเขาตายนะ Zata มันแรงอยู่แล้วนะครับน้องๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเก็บให้ดูผมจะเก็บตัวนี้ละกันนะครับตัวนี้ไม่น่าจะกลับบ้านนะ แต่เราไปเล่นตัวนี้ดีกว่าผมจะเล่นให้ดูนะครับผมอ่าตัวนี้แหลมเกิน อ่าเราไม่จำเป็นต้องบินนะครับจังหวะนี้ไม่จำเป็นต้องบินเพราะเรารู้ว่าเขาตายแน่นอนนะครับน้องๆอันนี้พี่ไม่ได้แกล้งนะระวังลิงด้วยครับระวังลิงลิงหายเดี๋ยวลิงมาเก็บงานนะครับไม่จำเป็นต้องบินทุกครั้งเสมอไปในการเล่น Zata ผมจะมาสอนทุกคนใหม่ๆนี่แหละคือบินน่ะมันไม่ยากนี่แค่บินไปกดไปเรื่อยเนี่ยมันไม่ยากครับผมแค่ไม่บินผมไม่ได้แกล้งมันไม่ได้ยากครับกดควายๆไปมันก็บินนะคือเราคำนวณ damage ดีๆพอใจเย็นครับไม่ได้อย่าใส่ร้ายผมว่าผมบินไม่เป็น เดี๋ยวเราต้องเริ่มเอา buff แล้วนะ คิกซี่ล้านหน่อยล้านหน่อยโอเคเก่งมากครับน้องสุดยอดสุดยอด เล่นได้นะลิงอ่ะไล่ไปไล่ไป
Has been defeated.
อ่าเราบินหลบอันนี้บินหลบเผื่อลิงยังอยู่นะครับอันนี้ผมตั้งใจบินนะเพราะว่าเมื่อกี้ลิงเพิ่งไปเขาอาจจะอยู่ก็ได้แล้วก็บินขึ้นไปก่อนเผื่อลิงตีเราจะได้ว่าวอ่ะอันนี้ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นเกมเรานำแล้วเกมเรานำแล้วค่อยๆเล่นนะครับ น่าจะออกอันนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าเริ่มแรงแล้วเริ่มมี damage แล้วนะครับผม ไม่แน่ไงลิงมันอาจจะอยู่นะ ไม่จำเป็นต้องบินเสมอไปบินจังหวะสำคัญนะพอ โอเคครับอืมไอ้เหี้ยฟาร์มยากอย่างไอสัตว์รำคาญ อ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูหนึ่งตัวตรงนี้รอ มีหน้าเดี๋ยวไปป่วนตรงนั้นเดี๋ยวผมไปเล่นเดี๋ยวผมไปเล่น ฟ้ามันอ่ะฟ้ามันฟ้ามัน ฟ้ามัน ตอนนี้แล้วกัน โอ้โหมีหน้าทำไมปล่อยมันเอาฟ้าได้วะพอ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 ออกมา โอเคค่อยเล่นมาเอามังกรหน่อยไม่ได้มังกรสักตัวเลยมามามาเร็วเร็วเร็ว เล่นด้วยกันได้นะครับแพทได้คอมคอนนะ มีพันิดอยู่เร็วๆรีบช่วยกัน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 พี่จะเก็บ skill บินไว้บินใส่มัน เคี้ยฟาร์มช้าจังวะหรือทีมกูมันเบาวะเนี่ยเออ เอาเขาเล่นเคลียร์ไปเคลียร์ไปหาลิงดีๆเดี๋ยวแพ้นะ หาลิงดีๆกล้าเล่นครับกล้าเล่น เคลียร์บนขึ้นกลับไปเคลียร์บนด้วยอย่าลืมอย่าลืม เคลียร์กลางคิกซี่เข้าเคลียร์กลางเดี๋ยวผมไปเคลียร์บน อย่าอย่าบินเนี่ยผมถอยนะ เราไม่ชัวร์ครับไม่ต้องเล่น เคลียร์ไปก่อนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตายครับ อ่ะค่อยๆเล่น สิบหกวินาที อย่าให้กลางแตกอย่าให้กลางแตกอ่ะลิงมั่ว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 เคลียร์ creep ไปลิงมั่วลิงมั่วลิงตายสวยครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นพี่แบกอยู่ เดี๋ยวพี่บินให้เดี๋ยวพี่บินให้ดูจังหวะนี้ หลบก่อนหลบก่อนครับ หลบก่อนไม่เล่นนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องบินครับไร้สาระการบินอะไม่จำเป็นเคลียร์กลางไว้เคลียร์กลางไว้เคลียร์กลางไว้บินแล้วตายบินทำเหี้ยอะไรล่ะครับอ่าไม่ต้องบินมารีบเอามังกรเคลียร์กลางแล้วรีบเอามังกรเร็วๆ หาลิงหาลิงด้วยหาลิงด้วย ยืนโซนหน่อยมีหน้ามาโซนให้ผมหน่อยเคลียร์กลาง ไม่มี punish นะไม่มี punish นะไม่มี punish นะรีบยิงกันดิทำไม damage มึงน้อยกันจังวะเออ กลางก็ไม่เคลียร์มา มาอย่าติ๋มดิอ่ะผู้หญิงมันเป็นไรมันชอบติ๋มมันจัง อ่ะถอยมาค่อยๆเล่นพอพอ อ่ะเผื่อมันเข้าหลังอีเหี้ยนั่นก็แรงชิบหายเลยว่ะระวังลิงนะลิงตัวนี้เข้าสุดจริงๆลิงตัวนี้เข้าสุดระวังลิงตัวนี้เข้าสุด ลิงตัวนี้เข้าสุดระวัง เก็บมาแล้วเหรอนี่อย่าบินครับไร้สาระมันไม่ตายแล้วก็ไม่ต้องบินครับถอยมาอ่าเห็นไหมผมคำนวณมาโคตรดีอ่ะเออจริงๆนะคือผมไปศึกษามาไง Zata แบบเฮ้ยทำไมทุกคนแม่งบินหมดเลยวะการที่เรา ถ้าเราบินแล้วเราไม่ได้อะไรเราจะบินทำไมวะเออจริงๆเพื่อนก็ฆ่าอยู่แล้วนะสวยว่ะ อ่าตายห้านะตายห้าตายห้าสไลด์ไปครับเก็บไว้หนีดีกว่าครับท่านี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณตีด้วยบอกว่าตานี้บินโชว์แล้วตาหน้าเก็บดอกเก็บดอกไว้ก่อนละกันนะ เก็บดอกยังไม่ได้ศึกษามาดีดูจังหวะนี้ครับจังหวะเซียนกูบอกเลยจังหวะเซียนยังไงก็มาตีนกเคลียร์กลางเคลียร์กลางผมจะฆ่าลิงให้เด็กดูเคลียร์กลางไป จังหวะเซียนต้องมา จังหวะเซียน ได้เวลาเฉิดฉายปั๊บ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 บินออกก่อนครับอันตรายอันตรายมันแอบมันแอบเฮ้ยมันเป็นว่ะลิงกอเลียสแน่เลยว่ะใจเย็นนะเว้ย มันเป็นมันเป็นไว้ก่อนละกัน ข้างล่างเป็นนะ ข้างล่างเป็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาเคลียร์ข้างล่างมีหน้ามาเคลียร์ค่อยเขาเล่นผมไม่เข้านะครับเข้าพุ่มนี้ถ้ามันไม่เปิดพุ่มนะครับมึงเข้าพุ่มมึงตายนะมึงขำพี่อะไรกันเข้าพุ่มตายนะครับมันแอบในพุ่มนะ เออใจเย็นรอรอมาเล่นตรงนี้เราเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เฮียบนโดนแล้วโอ้โหเอ้ยมั่วกันจริงเลยเอามังกรนะเอามังกรรีบเอารีบเอารีบเอารีบออกเร็วๆรีบเอารีบออกอย่าไปเล่นลึกอย่าไปเล่นลึกอย่าไปเล่นลึกรีบเอารีบออกไหนๆก็จะเอาแล้ว อย่าเพิ่งบวกดิทำไงอะเอาเฮียอะไรสักอย่างดิเฮ้ย กูต้องบินแล้วใช่ไหมมันถึงเวลาแล้วใช่ไหมไม่กูบินก็ได้ เฮ้ยบังคับให้กูต้องบินลิงไปนู่นเลยเฮีย เคลียร์กลาง มั่วกันจริงๆเอามังกรเอาเฮียอะไรก่อนดิมึงจะบวกหรือมึงจะเอามังกร มีหน้าสู้ลิงได้ไหมโอ้ยเฮียเอ้ยสู้ลิงยังไม่ได้เลย เว้ยต้องแบกตลอดเลยว่ะถึงเวลาแล้วแหละที่กูจะต้องเปิดตัวโอเคโอเคมาตรงนี้มาตรงนี้เออดึงมันดึงแท้งมาเออ ลิงลิงอยู่บนนะครับลิงอยู่บนกลับบ้าน warp กลับไปกันคนหนึ่ง warp กลับไปกันคนหนึ่ง warp กลับไปกัน warp กลับไปกัน warp กลับไปกัน เยี่ยวีน่าไปช่วยมันดิเดี๋ยวมันตาย สไลด์ออกก่อนครับ โอ้ยแม่งเอ้ย สไลด์ออกก่อนเดี๋ยวซื้อของก่อนแป๊บนึง ขออีกทีอ้าวไอสัตว์เกินไปเปล่า ตอดมาเรื่อยๆตอดมาเรื่อยๆอ่าอ่าหลบหลบครับไม่มีอะไรตัวนี้ไม่มีอะไร ออกมาออกมา ulti ออกมา ulti ออกมา ulti ออกมาวอเอ๊ะโอเคระวังลิงขวาน่ะไม่มีไม่มี โอ้โหแม่งเอ้ยกูจะรั่วไอสัตว์ทีม โอ้ย เลิกนะอลิสอะเลิกเข้าใจไหมผู้หญิงแม่งเป็นที่อะไรชอบเล่นอลิส ผมบินอยู่รอบนอกผมบินอยู่รอบนอกผมบินอยู่รอบนอกลิงตาย ผมบินอยู่รอบนอก เฮ้ยได้นะได้นะได้นะผมก็ไปไม่มีเอ้ยมีลิงไอ้เฮียลิง legend ไม่ใช่เหรออ๋อลิง legend ไอ้สัตว์ไอ้ไม่ใช่ละเอาลิงมันตายไหมเหรอ อ่ะเห็นลิงป่ะเห็นลิงป่ะเห็นลิงป่ะเห็นลิงเปล่า ดันไปดันไปเดี๋ยวผมบินให้เดี๋ยวผมบินให้ ดันเข้าไปเดี๋ยวผมบินให้นะแล้วกดโยน ulti เข้าไปนะลิศถ้ามีอ่ะ จบได้จบนะ เกินเฮียอะไรอะไรจึ๊บจึ๊บจึ๊บหลบหนึ่งทีโยกแบบ step หนึ่งโอเคได้ได้ได้โหชิวชิวฆ่ามันก่อนฮะแอกหรอแอกหรอบินแบบระดับเทพครับผมโอ้ย ทำให้จบเกมก่อนนะมึงตายเกมแรกเปิดมาก็แบบ นี่ขนาดผมเล่นไม่เป็นนะครับ ไม่ตายเลยอะครับ <laughs> ดูดิครับเอาเวเลตก็ไม่ตายเหรอวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มีหน้ากูไปดู YouTube บ้างนะออกของเฮียอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปเลย
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม อาร์ โอ วี คิดถึงวิสา